สวัสดีครับ รายการ Men in Trend กลับมาเจอคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชายที่อินเทรนด์คุณผู้หญิงที่มีแฟนอินเทรนด์มานมัสการรอยพระพุทธบาทนะครับที่เขาคิชฌกูฎจังหวัดจันทบุรีนั่นเองนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่พุทธศาสนิกชนเนี่ยเขาจะมากราบนมัสการเพื่อขอพรกับรอยพระพุทธบาท ตั้งแต่วันที่ 16 มกราคมถึงวันที่ 16 มีนาคม ซึ่งหมายความว่าในขณะที่คุณผู้ชมได้ดูอยู่ขณะนี้นะครับ เทศกาลของเราก็จบลงไปแล้ว แล้วก็เขาคิชฌกูฎก็ได้ปิดตัวแล้ว แต่ว่าผมจะเก็บภาพบรรยากาศตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปถึงยอดสุดของเขา แล้วก็ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามจุดต่างๆ ที่เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆ แล้วก็จะได้บุญมากๆด้วย แต่ว่าในระหว่างนี้ ผมต้องขอรอแขกรับเชิญของเทปนี้ก่อนว่าจะเป็นใคร วันที่มาถ่ายทำนี่เรามาวันที่ 11 มีนาคมไม่เป็นไรครับ เรายังมีเวลารอแขกรับเชิญอีก 5 วัน ตกลงแขกรับเชิญเป็นใครครับ แขกรับเชิญเป็นใครตั้น
อ้าว
วันนี้
พี่จัดไม่ทราบจริงเหรอครับ
ไม่ทราบ
ทีมงานไม่บอกพี่จัดเลย เดี๋ยวสวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับพี่ครับหาก่อน
สวัสดีครับตั้นครับสวัสดีครับ อันนี้ตั้นคือโปรดิวเซอร์รายการของเราผู้อยู่เบื้องหลังรายการ Men in Trend ตั้งแต่เริ่มต้น
เทปนี้เป็นเทปพิเศษครับคุณผู้ชมแบบว่าไม่ต้องรอโอกาสพิเศษพี่จัด
ครับ
ซึ่งแขกรับเชิญเทปนี้เป็นพี่จัดครับผม
จริงเหรอ
จริง พี่จัดเนี่ยคุณผู้ชมเป็นคนที่มีมุมมองการใช้ชีวิตที่แบบเจ๋งมากผมบอกเลยว่าเจ๋งมาก
นำเสนอแบบเป็นแบบสารคดีคนค้นคนอย่างนั้นเลยเหรอ
คนค้นด้วย
เออ
คนค้นด้วยก็คือผมจะมาเล่าเรื่องราวของพี่จัดผ่านการเดินขึ้นไปสักการะรอยพระพุทธบาทนะเอาเป็นว่าวันนี้
ครับ
ผู้ชายคนนี้คือเป็นเทรนของเราครับ
โอ้ขอบคุณมากครับยินดีมากครับยินดีครับ
เราเดินไปก่อน ปกติอยู่แต่ข้างหลังอะพี่จัดพูดอะไรก็ไม่ค่อยจะถูก
เออ
แต่ต้องพูดไง
ครับ
คือคุณผู้ชมครับทราบไหมครับว่าคือเขาเชื่อกันว่าคนที่มาไหว้ สักการะรอยพระพุทธบาทข้างบนเนี่ย3 ปีติดต่อกัน
อืม อ่า
ขอพรอะไรจะสมหวัง
อ๋อเหรอ
บางคนก็บอกว่าปีเดียวก็สมหวังแล้วนะ
อืมศักดิ์สิทธิ์มากเขาบอกว่าถ้ายังไม่ต้องขอพรหรอกถ้าจะขอพรจะต้องมีพลอยก่อน
แต่ ใช่ จริงเหรอพี่
จริง
คอยบูชาแล้ว
นี่
อ๋
ครับ
พลอย
อ
บูชารอยพระพุทธบาท
ครับผมวันเอาไปขอพรครับปีไปสะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตาเรา
อ๋อ
อ๋อ
เผื่อบางคนเป็นปีชงปีอะไรกันอย่างเงี้ยครับ
ครับผมคือการซื้อพลอยนี่ก็ไม่ใช่ว่าเอะอะซื้อพลอยที่เราชอบต้องซื้อพลอย
มัน
ตามวันเกิดและปีเกิด
ตามวันเกิดปีเกิด
ใส่ผู้ชาย
ในหนึ่งชุดนี้จะมี3 ซองในหนึ่งห่อนี้จะมี3 ซองแยกโรยด้วยนะครับทั้งวันและปีนะใส่ที่รอยใหญ่2
ครับ
ซองนะครับ
ครับ
รอยเล็ก1 ซอง
อ๋อ
ครับขอพรให้ขอที่รอยใหญ่ข้อเดียวและห้ามบนนะฮะ
ห้ามบน
ไม่ให้บนครับ
ให้ขออย่างเดียว
อ๋อขออย่างเดียวห้ามบน
ห้ามบน
มาปีแรกก็ห้ามบนครับขอได้เลย
บอกชื่อจริงนามสกุลจริงของเรานะคะ เวลาขอพร
อ๋อ
ทุกจุดที่จะต้องกราบไหว้ขอมันเหมือนกัน
โอเค ครับ
ครับคือคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลนะครับว่ามาที่นี่เราก็จะทำอะไรไม่ถูก
ได้แล้ว จะมีคนแนะนำตลอด
ใช่จะมีคนแนะนำตลอดทาง ดีจัง ตอนนี้ก็รอคิวรถขึ้นไปข้างบนขึ้นไปขั้นที่สอง
ใช่ครับ คือการขึ้นรถเนี่ยจะต้องมีสองขั้น
ใช่ครับ
ขึ้นไปรถแรกปุ๊บแล้วก็ไปต่อรถอีกคันหนึ่ง
ใช่ก็คือบางคนเนี่ยอาจจะขึ้นไปแค่ขั้นแรกก็คือขั้นที่สอง
อ่า
เราก็ใช้วิธีเดินเอา
อ๋อเหรอ
ได้เหมือนกัน
เออ
ระหว่างที่รอรถเนี่ยผมคุยกับพี่จัดหน่อยนึงแล้วกันเนาะเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับคือผมทราบว่าตอนเด็ก
ได้ครับได้ครับ ครับ
ชีวิตพี่จัดไม่ได้สบายเลยอ่ะ
ถือว่าลำบากมากไหมถ้าตอนนั้นนะคิดว่าตัวเองลำบากนะแต่ว่าพอมาตอนนี้ปุ๊บเนี่ยได้เจอคนเยอะขึ้นเนี่ยก็รู้สึกว่าจริงๆคนอื่นก็ลำบากเหมือนเราเนี่ยแหละตอนเด็กก็ไม่มีอะไรมากแต่ว่าครอบครัวเนี่ยเหมือนกับว่าไม่มี ครอบครัวไม่มีแล้วก็เหมือนกับว่าครอบครัว อาจจะเรียกว่าแตกแยกหรือเปล่าก็แตกแยกนิดนึงเพราะว่าเสียพ่อไปตั้งแต่เด็กแล้วก็มีพ่อเลี้ยงมาสองคนด้วยกันตอนนั้นเรามองย้อนกลับไปนะการที่เราเป็นเด็กแบบนั้นมันทำให้เราเหมือนเขวอะ เหมือนแบบเฮ้ย อยู่ดีคนนี้ก็เข้ามาเฮ้ยอยู่ดีคนนี้ก็เข้ามา คือเหมือนกับว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมพอเราเจอแบบนี้ปุ๊บเราก็รู้สึกว่าโอ้โหทำไมเราแม่งวันลีจัง
แล้วตอนนั้นแบบไม่ท้อพี่จัด
ไม่ท้อหรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนั้นเราเป็นเด็กไงอย่างตอนเป็นเด็กที่ได้โชคดีอย่างหนึ่งตรงที่เราได้เรียน เราได้โรงเรียนที่ดีเรามีการศึกษาเราก็ใช้ชีวิตอยู่ที่โรงเรียนของเราไป ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รู้สึก happy ดีอยู่กับการอยู่โรงเรียนกับการอยู่กับเพื่อนโดยที่ไม่ได้คิดว่าตัวเองโอ้โห ยากจนข้นแค้นอะไรแบบนี้
ไม่แล้วตอนนั้นนะพี่จัดคือพี่จัดพูดตรงๆอะพี่จัดอยู่สังคมแบบนั้นอะ
อืม
มันมีอะไรที่ฉุดพี่จัดลงบ้างไหม
เยอะแยะเลย เต็มไปหมด
แล้วพี่จัดอยู่ได้ยังไงผ่านตรงนั้นมาได้ยังไง
คือผ่านตรงนั้นมาได้ยังไงจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้แบบว่าตั้งกฎเกณฑ์อะไรให้กับชีวิตว่าเราจะต้องผ่านมาให้ได้ฉันจะต้องไปพบกับคนนี้หรือว่าคนนั้นมันโชคดีนะมันเป็นเหมือนเรื่องจังหวะชีวิตมากกว่า แล้วสิ่งที่ทำให้ผ่านมาก็คืออย่างที่บอกไปคือโรงเรียน
ครับ
คือการเรียนพูดไปแล้วดูเหมือนเนิร์ดมากเลยอะ
อุ้ยพูดได้พี่จัดนี่แหละคือมุมมอง
เหมือนแบบไอ้นี่แบบเนิร์ด เนิร์ดหรือเปล่าคือ
มันคือเรื่องจริงไง
ไม่ได้เนิร์ดคือไม่ได้เนิร์ดแต่ว่าเราได้เรียนในที่ที่เราหวังไว้อย่างเรารู้สึกว่าตอน
อ่า พูดชื่อโรงเรียนได้นะ
เราโชคดีอย่างหนึ่งตอนเด็กๆเนี่ยเราเป็นคนเรียนใช้ได้เราเป็นคนเรียนเก่งนิดนึงเพราะฉะนั้นเราก็จะได้อยู่ในสังคมของแบบเด็กเรียนนิดนึงแต่เด็กเรียนก็ไม่ได้หมายความว่าเรียนกันจนแบบเห็นแก่ตัวโอ้โหแบบแย่งกันเรียนสุดฤทธิ์อะไรประมาณนั้นอืม อุ้ยรถมายังเนี่ย
ตอนมต้น
เฮ้ยมันต้องแย่งกันนั่ง
มตอนนู้นจริงเหรอ
เออต้องแย่งกันนั่งเนี่ยแหละ
อ้าว
ชีวิตวัยผู้ใหญ่มันก็ไม่ได้แบบดีไปกว่าชีวิตวัยเด็กเท่าไหร่หรอก
นี่มัน ใส่การบินชั้นประหยัดนี่หว่า
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปคุยต่อข้างบนแล้วกันนะโอเค
ป่ะ
เออ ถึงแล้วครับ ว้าว
ตอนนี้อาการหูเยอะ
คือ เมื่อกี้ระหว่างทางขึ้นมาก็มีป้ายเตือนเป็นระยะระยะว่าระวังแท้งระวังแท้งระวังแท้งนะครับ
ครับ ทำไมครับพี่มันมีที่ใส่น้ำเยอะ
มันสะเทือนมากเลยครับสำหรับใครก็ตามที่ท้องก็ต้องระวังนะกับการท้อง
อ๋อผมเรียกว่าแท้งใส่น้ำ
มันแท้งคนละแท้งกัน
อ๋อ เอาเป็นว่าตอนนี้ถึงจุดที่สองแล้ว
จุดที่สองเองนะครับ
เราจะลงรถมาเรามาถึงเรียกอะไรนะพระเจดีย์กลางเขา
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้เรียกไปไหว้เป็นนมัสการเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็
ครับ
พระเจดีย์หินกัน
โอเค
ทางด้านใน
เริ่ม
แอบแบบว่ายืมเอามันปุ๊บมีแบบไปแย่งขึ้น
แยกกัน
ทำไม
มันเป็นนิสัยที่ไม่ดีของคนไทยนิดนึงนะ
เขาไม่จัดคิวอะ
คือจริงๆแล้วไม่ต้องรอให้คนอื่นมาจัดหรอกจริงๆแล้วคนที่ยืนรอก็น่าจะจัดกันเองรู้เปล่าว่าประเทศไทยประสบความสำเร็จมากอย่างหนึ่งตรงรถไฟฟ้า BTS กับรถไฟฟ้าใต้ดิน
ยังไงพี่ ครับ
MRT นะ
อ่า
เราได้เห็นการเข้าคิวกันแบบใช้บริการสาธารณะครั้งแรกจริงๆ แต่ว่าที่อื่นยังไม่มีไง
เออ
ในต่างจังหวัดอะไรแบบนี้
แต่ ในความรู้สึกผมตอนเนี้ย พูดดังไหมปะ
ไม่ทำอะไรหรอกไม่แคร์
ไม่แคร์ใช่ปะ
อย่าไปสนใจ ไม่หมายถึงไม่แคร์คนอื่นคือถ้าไม่แคร์พิธีกรรายการจะดำเนินต่อยังไงตั้นกลับมาเถอะ
ป่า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 
ไป
พี่จัดผมยืนนับทูบทำไมก็มึงบอกให้นับเกินอายุอ่ะพี่จัด
เนอะ
ทำไมต้องให้นับเกินอายุอ่ะพี่จัดไหว้ตรงเนี้ย
อะไรนะ ทำไม เป็นเจดีย์ฟ้าผ่าเป็นคำตอบที่เคลียร์ป่ะไม่เคลียร์ เป็นคำตอบที่เราเองก็ไม่รู้เหมือนกันตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญ
ครับ
ของ การนมัสการรอยพระพุทธบาทที่เขาคิชฌกูฏแห่งนี้เป็นจุดครึ่งทางก็เป็นพระเจดีย์ฟ้าผ่า
ครับ
ซึ่งสูตรลัดเนี่ยสู่ความสำเร็จเขาบอกว่าให้ใช้ธูปมากกว่าอายุของเราหนึ่งดอกก็นับไปดิเนี่ยใครกำใหญ่ก็แสดงว่าผ่านโลกมาเยอะแค่นั้นเอง
ผมไม่ได้อยากรู้ว่าพี่จัดอายุเท่าไหร่อ่ะแต่พี่จัดนับทูบกี่ดอกอ่ะ
29ชิวๆเรื่องอายุแบบว่าเรื่องอายุเราไม่เครียด
จริงเหรอ
จริงๆเรื่องอายุไม่เครียด
แป๊บเดียวขึ้นหลักสามแล้วนะ
แป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวมันคือใจหายวาบไหมก็ใจหายวาบแต่ว่ามันไม่ได้โกหกมันไม่ได้เรื่องอายุอ่ะ
แล้วทำไมเวลาคนคุยกันเขาไม่บอกว่าถามอายุไม่บอกไม่บอกทำไม
ผมว่าบางทีมันก็เป็นเรื่องที่แบบ คือบางทีดาราอย่างเงี้ยเขาอยากเด็กนะยิ่งโดยเฉพาะดาราผู้หญิง ดาราผู้หญิงเขาก็ต้องอยากเด็กกันอยู่แล้วจริงป่ะเพราะว่าแบบถ้าแก่ไปก็เดี๋ยวได้บทเป็นแม่อีก
เอ้าไม่เห็นยากเลยจากเด็กก็ดึงหน้าเอาดิ
ไม่ต้องไปบอกเขาหรอกกันเขาทำมาทั้งวงการแล้ว
หลังจากที่เราไหว้พระกันในจุดที่สองเรียบร้อยแล้วแล้วก็เราคุยเรื่องราวของพี่จัดไปในช่วงแรก
ได้
เรื่องยังไม่หมดเรื่องที่จะถามยังไม่หมดแต่ว่าตอนนี้
ครับผม
เรานั่งรถจะขึ้นไปถึงจุดด้านบนไปรอยพระพุทธบาท
ครับผม ครับ
เอาเป็นว่าเราติดตามต่อกันช่วงหน้า
ได้เลย
เมนอินเทรนครับ
โอเคครับ ขึ้นรถกัน
ไม่รู้ว่า
ต่อจากนี้ต้องเดินแล้วครับ
ครับตอนนี้ก็จุดตรงกลางมันเหมือนเป็นจุดตรงกลางนะพี่จ๊ะก่อนที่จะขึ้น่ไป
ใช
บอกว่าจากตรงนี้ขึ้นไปรอยพระพุทธบาทเนี่ยประมาณ1 กิโล
ครับผม
แล้วก็จากรอยพระพุทธบาทขึ้นไปถึงท่าแดงอีกประมาณกิโลกว่าๆตอนนี้ก็
ครับผม
18 นาฬิกา
เออ อุ๊ยอากาศดี
ไม่แล้วกลับกี่โมง
กลับกี่โมงผมว่าได้ลงไปนู่นประมาณตีอ่ะตีหนึ่งตีสองแน่
พักแป๊บนึงแล้วกันนะพี่จ๊ะ
ครับผม
นั่งคุยกันสักนิดนึง
ก่อนที่เราจะขึ้นไปรอยพระพุทธบาทกัน
ใช่ก็เขาบอกว่าประมาณกิโลนึง
กิโลนึงก็ใช้เวลาเดินประมาณ
ก็10 ขีดนะพี่
นะ
10 ขีดอ่ะ คุยกับพี่จ๊ะต่อเมื่อกี้คุยถึงเรื่องตอนที่เข้าไปเรียน
ครับ
โรงเรียนที่เขาว่ากันว่า มีแต่ชั้นแบบว่าหัวกะทิแล้วก็ถือว่าเป็นโรงเรียนมัธยมอันดับหนึ่งของประเทศ
ครับผม
พี่จ๊ะ เข้าไปเรียนได้ไง
ที่ใจเข้าไปเรียนก็สอบเข้าไปอ่ะแต่ว่าตอนสอบเนี่ยมันยากมากอ่ะมันแบบ มันเข้าไปได้ยังไงมันจับพลัดจับผลูแต่ก่อนเรารู้จักก็คือโรงเรียนเตรียมอุดมมาเนาะก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเรียนป .4 ที่โรงเรียนมัธยมต้นที่เป็นประชาพิเศษ จากนั้นเนี่ยก็ไปบ้านเพื่อนคือไปบ้านมันเกือบทุกวันอ่ะไป
ครับ
เล่นบาสว่ายน้ำไปนอนเกือบกิ้งอยู่บ้านมันแบบไปบ้านเพื่อนสนิท
ครับ
ก่อนสอบเตรียมประมาณสักอาทิตย์2 อาทิตย์มันก็โยนใบสมัครมาให้บอกเฮ้ยมาสอบเป็นเพื่อนหน่อย พอไปสอบเป็นเพื่อนมันเสร็จปุ๊บเราก็ย้ายบ้านพอดี พอย้ายบ้านเสร็จปุ๊บมันก็ให้หนังสือมาเล่มนึงมันเป็นหนังสือแบบสอบเข้าขวดเข้าโรงเรียนอุดมศึกษาข้อสอบย้อนไปกี่ปีก็ว่ากันไปเอาไปทำข้อสอบพอไปทำข้อสอบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไปสอบกับเพื่อนมันเอาติดแต่มันไม่ติด ตรงนั้นเลยเป็นจุดเปลี่ยนโลกเลย
สิ่งที่มันเปลี่ยนโลกไงพอเข้าไปเรียนแล้วบรรยากาศการเรียนการใช้ชีวิตเป็นไงพี่
ใช่คือบรรยากาศการเรียนการใช้ชีวิตมันเราได้อยู่กับวิชาการแบบเต็มๆใช่ป่ะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่ทำให้
เอาไปทำบุญ 200 บาทรับทันทีนะ
เราเนี่ยได้เจอ กับคนในอีกรูปแบบหนึ่ง
นี่ไม่ได้เนี่ย
ได้เจอกับคนอีกสังคมหนึ่งที่ตอนเด็กๆเนี่ยเราไม่เคยเจอมาเลย
เรียกว่าพยุง นะ
ต่างกันยังไงพี่
มันเหมือนมหาวิทยาลัยเก็ตป่ะเพราะว่าโรงเรียนอุดมมันจะจำลองบรรยากาศการเรียนในชื่อก็บอกว่าเตรียมอุดม
พยุงนะ นี่เรียกว่าคนเรียกว่าเรื่องอาลับ นะทำบุญ 200 นะคุณ นะขอไว้ก่อนนะ
เป็นเตรียมตัวที่จะไปเรียนระดับอุดมศึกษาเก็ตป่ะแล้วก็
ทำบุญ 200 บาท มอบให้ทันที ประกาศการค้าพ่อค้าที่นักตรวจติดต่อไม่ว่าสินค้าศึกษา
มันจะแบ่งเป็นตึกแต่ละตึกก็เป็นแต่ละคณะแล้วก็นักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยมันก็จะเป็นนักเรียนที่มาจากทั่วประเทศ
นิสิตนักศึกษาก็ดีจะเลยวางดอกไม้ตรงนี้
เข้าใจป่ะเพราะว่านักเรียนทั่วประเทศมันจะสอบแข่งขันกันเพื่อเข้าไปอยู่ในโรงเรียนนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะเจอกับคนที่
ใครที่จะไปวางดอกไม้วาง เอาใครจะซื้อปูนเงินถวายหลวงพ่อคุณละ 100 บาทเชิญค่ะ
หลากหลายมากตั้งแต่ ลูกรัฐมนตรีตั้งแต่
จากไปนั่งอธิษฐานแล้วใส่ไปใน
ลูกชาวนา ตั้งแต่
คำทองแล้วก็บอกวันเกิดมาด้วยนะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมารวมกันอยู่ในสังคมนั้นแต่ที่สำคัญคือเรามีจุดเกี่ยวเรื่องที่แบบสัมพันธ์กันนั่นคือการเรียนเพราะฉะนั้น
เกิดตรง เพื่อมีเผื่อตรง แล้วคนนี้ล่ะ
เรารู้เลยว่าสำหรับเด็กของพี่จ๊ะเองเนี่ย
วันศุกร์เอามองดารา
รู้สึกเลยว่าโอ้โห
แล้วคนนี้ล่ะครับ
ถ้าไม่ได้การศึกษาถ้าไม่ได้โรงเรียนนะ
วันพฤหัส คุณพี่ก็สวยวันอะไรนะครับ
ไม่มีทุกวันนี้จริงๆเราได้การศึกษาเราได้สังคมในโรงเรียน
วันเสาร์ จ้าบอกดังๆนะ
และแบบชีวิตเราเนื่องจากไม่ชอบบ้าน
เอาเชิญค่ะ
เราก็อยู่โรงเรียนให้มากที่สุดตั้งแต่เช้า
อนุโมทนาสาธุบุญนะ
ออกจากโรงเรียนให้มืดๆแล้วก็กลับไปบ้านกลับไปนอนแล้วก็มาโรงเรียนใหม่
กับคน ชาวอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
เออชอบไปเรียนมาก
แต่ว่าพี่จันเป็นคนกิจกรรมจ๋ามาก
ทุกองค์ คนวางกระน้
ใช่ใช่
ยังไงพี่มีวีรกรรมหรือมีอะไรที่ประทับใจตอนที่เรียนเตรียม
ำรู้ก่อน เมื่อกี้คนเขาก็มาร่วมกัน
โอ้โหมันมีเยอะมากเรา
คนละหนึ่งลูกหนึ่งลูกนะเป็นทุนที่เป็นร่วมสร้างโบสถ์และพระคุณหลวงพ่อ
คือตอนอยู่โรงเรียนเตรียมเนี่ยหมายถึงว่าโรงเรียนเตรียมเป็นที่บ้านเลยนะ เราไปทุกตึกเรา
อัญเชิญจากคุณพี่
ว่าเราเป็นศิษย์เก่าเตรียมอุดมคนหนึ่งที่รู้จักโรงเรียนนี้ดีที่สุด
นะ ครับ 100 บาทนะเอาบอกวันเกิดมาที่
สถานที่ลึกลับตำนานเรื่องเล่าเราไปปักกางเกงไปตัดผมไปอาบน้ำบ้านพันโรงเราคือสนิทกับทุกคน
แล้วก็บอก แต่คำถามมีท่านมาด้วยนะ ก่อนที่จะเดินทางคุณแล้วก็เดินทาง
รู้จักอาจารย์เกือบทุกคนแล้วก็ได้ทำกิจกรรมเป็นแบบคณะกรรมการนักเรียนแล้วก็กิจกรรมทุกกิจกรรม
ตั้งรถกันไปแล้วคุณ เกิดจะน่าเสียดาย
ถามตรงๆไม่โกรธนะ
เออ
มันเป็นการลบ
เอาประตูต้นบานไปด้วย
ปมด้อยของเรา
เอาจากวัดอะไร
ไม่รู้ตอนนั้นมันทำไปเพราะอะไรอ่ะแต่มันเราไม่ได้คิดหรอกว่าตอนนั้นมันลบปมด้อยก็คิดแค่ว่าอยู่ที่นี่แล้วมัน happy เราก็อยู่
วัดตุวัดตุ แม่เอาประตูต้นบานได้ไหมแม่ โยมจ๋า เอาประตูต้นบานได้ไหมเอาองค์เลย
ก็กิจกรรมจ๋ามาจนถึงมหาลัย
ใช่
เอา
ตอนนั้นพี่จัดเรียนมหาลัยไหนคณะอะไรพี่
500 บาทเอารูปไป
เราเรียนนิเทศศาสตร์จุฬา เราเรียนนิเทศศาสตร์จุฬาก็เราตั้งเป้าไว้แล้วล่ะตั้งแต
เอามาหนึ่งเลย เอามาหนึ่งองค์แล้วกันหนึ่งให้หนึ่งองค์
่มปลายตั้งแต่ประมาณม.4 ม.5 ว่าเราจะต้องเข้านิเทศศาสตร์จุฬาให้ได้เฮ้ย
เราเป็น 500ก็ให้
เราโชคดีตรงที่เราค้นพบตัวเองเร็ว
100
เราชอบด้านละครเวทีมากเวลาดูละครเวทีของสถาปัตย์จุฬาดูละครเวทีของนิเทศศาสตร์จุฬาแล้วโอ้โห
วันศุกร์เอาเจ้าค่ะ วันนี้ไม่ได้แล้วเจ้าภาพประตูโบสถ์นะ
เราอยากทำแบบนั้นบ้างจังเราก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ย
เจ้าภาพประตูโบสถ์500 บาทนะ
เราจะเข้านิเทศศาสตร์จุฬาให้ได้แล้วเราก็ตั้งใจเรียนแล้วเราก็เข้าได้
เอาเจ้าค่ะ
พอเข้าได้เสร็จปุ๊บเราก็ทำกิจกรรมเกี่ยวกับละครเวที
รวมกันเนาะ 500 แล้ว 100 ได้ไป ไปตั้งเจ้าภาพวัดอะไรที่
ตั้งแต่ตอนที่โรงเรียนเตรียมแล้วก็เข้ามาทำกิจกรรมละครเวทีตอนอยู่นิเทศศาสตร์จุฬาแบบ 4 ปีเต็มก็แบบฝึกมือฝีมือมาเกี่ยวกับด้านละครอะไร
วัดอะไรครับ วันศุกร์เอา 500 เอาไปให้ชุดใหญ่
เก่งนะเนี่ย
ประมาณนั้น โอ้
เอาแบงค์พันทอน
มันเก่งจริงๆมีทุกคนมีหลายคนมากที่เป็นแบบนี้
แบงค์พันทอนให้คุณแม่
อย่างนี้ต้องแบบนี้เลย
อะไรเหรอ
นะ
คนละชั้น
เอาทอนนะแม่นะ
ตอนนั้นคิดว่ามัน work มากการที่เราได้แบบนี้แสดงว่าอนาคตเราสบายแล้ว
4 5เอาคุณแม่วางแบงค์พันลงอธิษฐานให้เลย
เรามีรุ่นพงรุ่นพี่แต่พอมาทำงานจริงๆนะจะบอกน้องๆทุกคนว่ามันสตาร์ทเหมือนกันหมดนะเพียงแต่ว่าย้อนกลับไปตรงจุดนั้นถ้าเราไม่มีจุดนั้นขึ้นมาเราก็จะไม่มีวันนี้นั่นก็เป็นจุดที่ภาคภูมิใจ
จ้า เอา ไปให้แม่ทำบุญ จ้า อะไรนี้
รุ่นพี่จัดอะ
เอา
ที่จบของพี่จัดอะใครมีที่ตอนนี้โลดแล่นอยู่ในวงการ
เจริญพรดอกไม้ให้คุณเลย นะอย่าลืมวางดอกไม้นะ
เราได้อยู่ในวงการก็จะมีเยอะส่วนใหญ่เป็นเบื้องหลังนะเบื้องหน้าก็จะมีที่เรียนมาด้วยกันก็มีเต๋อ
วันนี้มีดอกไม้ทูบเทียนทองเลี้ยวเขาที่ร้านดอกไม้กัน และก็ที่ร้านดอกไม้
ตั้งแต่พีคเต๋อเด็กเทอมใหญ่ GTH
ทุกคนแต่ละทุกคนนะ
นะครับรุ่น
ไปซื้อไปหาไปบูชากันเอา
ราวคราวเดียวกันกับพี่เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่พี่แอฟทักษอร
นะ
พี่แอฟทักษอรนางเอกนะช่องสามมีที่ใกล้ๆกับพี่เลยตั้งแต่เรียนเตรียมด้วยกันมาพี่โอปอ
ครับ ครับ ปณิสลา
พี่โอปอปณิสราก้อยรัชวิน
แต่เราก็ไม่มีความเหมือนกันนะ ถ้าจดหมายไม่เดียวเราก็
อะไรแบบ
หนทางแต่ละคนนี่มันอีกยาวไกลนะพี่
ยาวไกลยาวไกลคือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้มันอาจจะนานแต่ละเบรกคือต้องบอกคุณผู้ชมบอกว่าอะไรรู้ป่ะบอกว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะมาแบบว่าจริงๆนะเราก็รู้สึกแบบเฮ้ย
ครับ <laughs>
อะไรวะเนี่ยอยู่ดีๆมาเล่าอัตชีวประวัติไม่ได้อยากจะมาแบบโชว์แบบความเหนือโชว์ความป๋าโชว์ความเรียนเก่งอวดอ้างสรรพคุณตัวเองเพียงแต่ว่าคือเมื่อมีโอกาสก็อยากจะแบบเล่าให้ฟัง
อ่า คือจริงๆผมจะบอกให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงว่าไม่ได้พี่จันแต่จะ
นะ
present ตัวเองอย่างที่บอกคือเป็นผมเองที่ตัดสินใจคือเหมือนเราว่าเราทำงานไปพักนึงแล้วเราก็มีโอกาสได้จอยกันนอกการใช้ชีวิตในการทำงานเราก็ได้นั่งคุยกันผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยพี่จัดเป็นคนที่มีชีวิตน่าสนใจคนหนึ่ง
ครับ ครับผม โอ
ก้ว่าที่พี่จัดจะถึงจุดเนี้ยจุดที่ทุกคนเห็นว่าพี่จัดทำงานอยู่ในวงการสบายมีรายการนู้นรายการนี้จัดรายการวิทยุเนี่ยมันไม่ได้สบายที่ทุกคนคิดใช่ นี่มันลีนี่หว่า เลิกร้องไป
อยู่ดีก็ตีดราม่า
เดี๋ยวอีกกิโลนึงได้ร้องแน่
เชิญครับพี่
ไปกิโลนึง
ไปดีกว่า
เอาวัดคุณ 100 บาท
ไปรอยพุทธบาทกันครับ
ใจเย็นเอง
พระศิวลีนี่ก็เป็น
บนรถ50 เลยค่ะคุณนาย
พระ อรหันต์เขาเรียกว่าเป็นผู้มีเลิศทางมีลาภมาก
มารับของดีจากพวกเอง คนนู้น 100 บาทถ้ามาบอกว่าเกิดนะ
จริงๆก็คือท่านไม่ว่าท่านจะไปไหนก็ตามอ่ะท่านจะมีคนมาคอยใส่บาตรมีคนมาคอยทูล
เอาเชิญค่ะคนอำเภอบางปะมา ทั้งหมดเลยนะฮะ เอามาคนละ 100 บาทได้มาซื้อ
มีคนมาคอยให้
หลวงปู่นู้นทีนะครับปีนะข่าวผู้มีน้ำใจวัดอะไรนะพี่
คือเรียกว่าอะไรล่ะตักบาตรมีคนมาถวายสิ่งนู้นสิ่งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีครั้งหนึ่งเว้ยเดี๋ยวเราให้ฟัง
วัดจันทร์นะ
มันจะมีประวัตินิดนึงก็ตรงที่ตอนนั้นพระพุทธเจ้ากำลังจะเดินทางไปสักที่หนึ่งเพื่อไปเยี่ยมแต่เป็นพระรูปหนึ่งเป็นญาติของพระสารีบุตร
เชิญค่ะเชิญ เอา มาค่ะมา 100 บาทเข้ามาเลย
และทางที่ไปเยี่ยมมีสองทางทางหนึ่งใกล้ทางหนึ่งไกล
มันจะไปอยู่ไกลท่านจะอยู่ไกลโอ้ยังไม่ได้
ครับ
แต่ทางที่ไกลเนี่ย
บุญ บุญ
ไปแล้วจะมีคน
วันอังคารเอา 100 บาทบอกวันเกิดค่ะ
คอยบิณฑบาตเยอะมากแต่ทางที่ใกล้เป็นป่าทั้งนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่เป็นไรเรามีพระศรีวลีมาด้วยไปทางที่ใกล้เถอะ
ทุกคน นะคะ เอาถ้าใครจะรับอีกแล้ว พยุงเงินพยุงทองพยุงทกนะ
ถึงแม้ว่าจะไม่มีประชาชนหรือว่าใครมาบิณฑบาตแต่ถ้าพระ
ครับ
200 บาทนะ
ศรีวลีไปเราไม่อดอ่ะ
ทำบุญ200 บาทนะ
ประมาณนั้น
ใครที่จะรับปีที่จะโม
แล้วก็ไม่อดจริง
ไม่อดจริงๆ
ของพระคุณท่านพกเขียน
ได้บุญที่ท่านทำมา
เอา100 บาทที่บอกวันเกิดครับหลวงพ่อศรีวลีไปก่อน นะครับ
พี่จ้าสังเกตไหมครับระหว่างทางที่เราขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาท
อะไรอ่ะ
เราจะเห็นธูป ปักอยู่ตามก้อนหิน
แล้วปักแบบไม่จุดแล้วปักแบบโค้งเงี้ยเนี่ยดูดิโค้ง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 
คือเขามีความเชื่อคุณผู้ชมเชื่อกันว่าการขึ้นมานมัสการเนี่ยถ้าใคร เอาธูปเนี่ยมาปักแล้วก็ค้ำไว้กับก้อนหิน ชีวิตเนี่ย จะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชู
อ๋อ งั้นรีบเลย
ใช่ ผู้บริหาร Voice TV นะครับ ฝากว่านะครับ
บัณฑิตอาภรณ์นะท่านปัญญาท่านบริษัทด้วย
ไม่เดี๋ยว ทางไกลขนาดนี้เหนื่อยขนาดนี้
ที่สายนะตกประมาณ7 ครั้งสำหรับผู้นี้นะรับ
แต่คนรอบตัวเราเยอะมากนะ
ครอบครัวเยอะมากครับแสดงให้เห็นถึงแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนเอาละฮะถ้ามองไปทางด้านขวามือของผมเดี๋ยวจะเห็นนะครับ
อานิสงส์ในการที่พระเดชคุณท่านก่อสร้างนะ รับ รับบาทเนาะ รับคนมา 100 บาท100 บาทบาทก็ไปร่ำรวย100 ล้านกัน
เป็นรอยพระพุทธบาท ที่เป็นจุดหมายของหลายๆคนไม่ใช่หลายๆคนเป็นจุดหมายของทุกคนด้วยก็ดี
และก็คุณ วิษณุพรนะ
ใช่
ใจเมธา
พี่จ๊บ เล่าเรื่องรอยพุทธบาทให้ดูสิ
100 บาท100 บาทสาธุไปร่ำรวยนะทั้งสองท่านเลยจ้ะนะ
ทำไมแบบอย่างผมสงสัยว่าเอาพูดตรงๆว่าทำไมรอยพุทธบาทเนี่ย ถึงใหญ่
ประสบสุขใจเจ็บสายมากันไปกันของไปก็ขอให้ท่านสองท่านนะ
คือรอยพระพุทธบาทเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ย
ประสบความก้าวหน้าในการใน
มันมีรอยพระพุทธบาทของจริงนะเขาบอกว่ารอยพระพุทธบาทของจริงในโลกนี้มันมีอยู่ถึง 5 รอยด้วยกัน
ของสินทรัพย์ก็ขอให้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง 5,000 ล้านขึ้นไปจ้ะ อนุโมทนาบุญกับคุณแม่ลี
แล้วรอย ที่จริงที่อยู่ที่เมืองไทยเขาบอกว่าอยู่ที่รอยพระพุทธบาทสระบุรี
ทองทองนะ ท่านพระองค์ไป
ที่เป็นแบบ origi นะ origi
50 ครั้ง
ที่อื่นเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นรอยพระพุทธบาทรอยพระพุทธบาทมันก็เหมือนกับสถูปเหมือนกับเจดีย์
5 คุณอยากกินใจพี่สาวบอกว่าเดี๋ยวให้ถึงก่อน
เป็นเหมือนสิ่งที่เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าแต่เป็นที่อะไรที่สร้างขึ้นไม่ใช่ว่าท่านเป็นพระธาตุด้วยตัวท่านเอง
ขึ้นมาถามน้องควรสมาธินะตื่นใจ เอาละเอาละนะ
อ๋อ
ถ้ามา 900แผ่นมา100 ไร่ 100 บาทสร้างพระองค์ใหญ่ด้วยสาธุขอให้ท่านร่ำรวย100
อย่า มาละกัน
ล้านจ้ะนางสาวณฤมล ฉิมมาพัฒน์นะ
โอ้
สร้างพระองค์ใหญ่มาอีก
ขอให้ข้าพเจ้า จงรุ่งเรือง ด้วยเงินทองเพชรนิลจินดา ขอให้เกิดแสงสว่าง ทางปัญญา มีพระพุทธ มีพระธรรม มีพระสงฆ์เป็นที่ตั้ง สรรพการสิ่งใด ขอให้สำเร็จ ทุกสิ่ง ทุกอย่าง ทุกประการด้วยเถิดสาธุสาธุ
ตอนนี้ก็
ส่งมาให้คุณครูเลยจ้ะเดี๋ยวคุณครูมอบวัตถุมงคลให้นะ
ทุ่มครึ่งครับผม ผิดคาดจริงนะ
แต่อย่าเพิ่งไปนะ
ทำไมอ่ะ
ผมคิดว่าเราจะขึ้นมาถึงจุดเนี้ยสักประมาณ
รับวัตถุมงคลได้จ้ะ อนุโมทนาบุญกับคุณสุเมธ
6 โมงมาดูพระอาทิตย์ตก
เดชพานิชนะฮะสร้างพระใหญ่มา 100 บาทสาธุจากสาธุขอให้ครอบครัวท่าน
อ๋อระยะทางไกลพอสมควร นะครับก็คือเป็นทางชันมากอ่ะ
มียศถาบรรดาศักดิ์
แต่เรา
เหนื่อย
สูงขึ้นสูงขึ้นนะสร้างพระใหญ่ให้เขาได้กราบได้ไหว้กันเนี่ย
ก็เห็นถึงศรัทธาของแบบพุทธศาสนิกชน ทุกท่านเลยที่ขึ้นมา
ใช่
แต่ปีละเป็นร้อยๆเป็นพันๆเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆคนนะ
ร่วมนมัสการรอยพระพุทธบาทกับเราถือว่าเป็นอานิสงส์ของเราด้วยนะ
ใช่ก็หลังจากที่เรา
ภายในนะ
นมัสการรอยพระพุทธบาทรอยใหญ่และรอยเล็กไปแล้ว
การสุขกายนะขอพอหาได้เป็นสุขใจนะภายนอกจะเข้าถึงหลัก
ถือว่าโชคดีนะรอบที่เราไหว้ถึงรอบสุดท้ายก่อนที่ท่านพ่อจะลงมาเ
นะเรามาสร้างบุญเนี่ย
ดวง
ท
เรา
มากอ่ะ
ศนา
จะได้มีความสุขทั้งทางกายด้วยทั้งทางใจด้วยเนาะ
แต่ว่า รายการมา2 เบรกเอง
ขอเชิญจากขอต้อนรับนะ
เหลืออีกเบรกหนึ่ง
เรามีระยะทางต่อไปปะ
วันนี้เรามาขอบุญ
มี
จริงเหรอ
เพิ่มเรามาเสริมบุญ
ไกลกว่าเดิม
ไกลกว่าเดิมด้วย
ต่อเรามาสะสมบุญ
พีคกว่าเดิม
แล้วเราจะไปที่ไหนครับ
บารมีใหม่ บุญใหม่กันเจ้าค่ะนาสิ
เรียกว่าผ้าแดง
ผ้าแดง
ที่นั่นแหละพีคสุดแล้ว
รักคุณที่ดินค่าน้ำ
เหรอ
เขาคิชฌกูฏสุด
ค่าไฟด้วยสร้าง
โอเค
ยอด
พระองค์ใหญ่ด้วย
ระยะทางยังอีกไกลเรารีบเดินทางกันเถอะ
100 บาทเจ้าค่ะสาธุนะ
เบรกหน้าเมนินเทรน
โอเคเจอกันครับ
ขอให้คุณแม่ประสบสุขประเสริฐสาธารณมัยประสงค์ใดก็ขอให้ได้สมใจ
เฮ้ย โอเค
ครับผม
หลังจากเดินจากจุดตรงนู้นขึ้นมาถึงตรงนี้ใช้เวลาประมาณ30 นาที
ใช่
เราก็มาถึงจุดสุดท้ายของการจาริกแสวงบุญ
ใช่แล้วนี่เป็นจุดสิ้นสุดเขตนมัสการรอยพระพุทธบาทที่เขาคิชฌกูฏแห่งนี้
นะครับในเขาคิชฌกูฏ ใช่ครับ
ก็จะเป็นผ้าแดงอย่างที่เขาบอกกันไปใช่ไหมครับ
ครับ
คือทุกสิ่งทุกอย่างในพุทธศาสนาเนี่ยนะต้องแบบว่า
ครับ
มันจะมีของบางอย่างที่เขาเรียกว่า บางสิ่งบางอย่างที่จะน้อมนำให้คนเนี่ยเข้าไปสู่ความดีได้ง่ายอย่างเช่นการเขียนบนผ้าแดงจริงๆแล้วประโยชน์จริงๆที่แท้จริงของผ้าแดงคือเขากั้นไว้เป็นจุดสิ้นสุดของการเดินทางที่เขาคิชฌกูฏหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นเขตอุทยานแห่งชาติซึ่งเขาต้องการกั้นไม่ให้คนธรรมดาอย่างเราเนี่ยเดินเข้าไป
อืม ครับ อื
มันเป็นที่ที่อาจจะมีสัตว์ป่ามีสัตว์ร้ายนะครับ
ม ครับ
ก็ถือได้ว่าเป็นเหมือนกับเส้นชัยอ่ะ
อื
เป็นเหมือนเส้นชัยที่
ม
หลายๆคนที่เดินทางมาก็อยากจะมาให้ถึงพอมาให้ถึงเสร็จปุ๊บก็ไหนๆมาถึงแล้วตั้งแต่ตีนเขาขึ้นมาถึงตรงนี้เนี่ยเรามีคำอธิษฐาน
ครับ
เขียนลงไปได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะเขียนก็ได้หรือว่าที่คุณพี่เขาบอกนะจะใช้ใจน้อมนำลงไปก็ได้เพราะว่าท่านที่อยู่เบื้องบนท่านรู้หมดแหละถึงแม้เราจะไม่เขียนก็ตาม
อืม ครับ ครับ
เออนะ
ใช่ก็เอาเป็นว่าก่อนที่จะลงไปนั่งคุยอีกสักหน่อยหนึ่งเนาะ
ครับ ได้เลยครับยินดีครับ
ทีนี้เมื่อกี้คุยถึงตอนพี่จับเรียน ได้ข่าวว่าสมัยเรียนนะพี่จับไม่ได้เรียนอย่างเดียว
ฮะ
เป็นคนที่มีเป็นแบบว่าผู้รู้ ถึงขั้นเป็นครูสอนพิเศษด้วยพี่จับ
เป็นครูสอนพิเศษจริงๆไม่ใช่ผู้รู้ขนาดนั้นหรอกจริงๆแล้วจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่เด็กมหาลัยหลายๆคนทำ คือเหมือนกับว่าพอขึ้นมหาลัยปุ๊บเนี่ยเราก็ไปสอนเด็กที่เรียนมัธยมปลายเนี่ยเขา
อ่า
entrance หรือว่า admission O-NET A-NET GAT PAT ตอนเนี้ย
สอนเพื่ออะไรพี่สอนเพื่อเพิ่มความรู้ตัวเอง
ไม่ได้สอนเพื่อหากินเอากันตรงๆเลย
หรือว่า เอ้ยจริงเหรอ
ไม่ตอนนั้นเนี่ยเราก็ต้อง รับผิดชอบค่าใช้จ่ายใช่ป่ะเพราะฉะนั้นแบบเราก็ทำงานหาเลี้ยงชีพแต่ทำงานหาเลี้ยงชีพเราทำยังไงเราก็รู้สึกว่าตัวเราเองก็
อืม
สามารถสอนได้เพราะว่าเราก็ผ่านประสบการณ์การเอนทรานซ์มาใช่ป่ะเราก็เอาไปสอนเด็กมัธยมปลายคือด้วยความที่เราจบเตรียมอุดมมาเรียนจุฬาอย่างเงี้ยมันพอจะมีเขาเรียกโปรไฟล์อยู่บ้าง
พี่จัดอะช่วงชีวิตมหาวิทยาลัยอะพี่จัดออกจากบ้านมา
อ่าออกจากบ้านมาตั้งแต่ม .6
ออกมาใช้ชีวิตเอง ทำไมอะพี่จัด
อืม ก็ออกจากบ้านมาเพราะว่าบ้านมันไม่แบบบ้านมันไม่น่าอยู่นะเราก็เลยออกจากบ้านมาตัดสินใจก็แบบเหมือนวัยรุ่นทั่วไปอ่ะหลายๆคนนะก็คือเอ๊ะที่บ้านมันรู้สึกว่ามันไม่เหมาะเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราออกไปข้างนอกดีกว่าน่าจะมีอะไรดีกว่า
อ่า
แล้วก็เลยออกไปไงพอออกไปปุ๊บมันก็เป็นหน้าที่ที่ว่าเฮ้ยออกไปปุ๊บมันก็จะกลับมาขอตังค์มันเฮ้ยมันไม่ใช่ป่ะเออเราออกไปเราก็ต้องอยู่ให้ได้ไง
ผมบอกคุณผู้ชมนะที่เป็นวัยรุ่นนิดนึงนะไม่ใช่แบบว่ามานั่งพูดเรื่องพี่จัดว่าเฮ้ยออกมาใช้ชีวิตเองแล้วชีวิตประสบความสำเร็จเป็นดาราเป็นดีเจ
อืม
ไม่ได้บอกให้ใครออกมาใช้ชีวิตออกจากบ้านนะ
ใช่คือถ้าสมมติ
ไม่ได้บอกให้ออกมาจากบ้านเลยนะ
ว่าบ้านดีก็อยู่บ้านไปสิ
เอออยู่บ้านเยอะ
จริงว่าแต่ถ้าเออ่มันเป็นแค่ทางเลือกหนึ่งอันนี้มาเล่าสู่กันฟัง
ใช พี่จัดอาจจะเป็นแค่หนึ่งในร้อยหนึ่งในพันนะ
เออใช่
ที่ผ่านพ้นชีวิตมหาลัยแล้วประสบความสำเร็จในชีวิต
อืม
มันมีความภูมิใจอย่างหนึ่งคือผมฟังแล้วผมภูมิใจแทนพี่จัด
อืมอืม
พี่จัดทำงานมาจนถึงช่วงชีวิตช่วงหนึ่ง พี่จัดสามารถซื้อบ้านเป็นของตัวเองได้หลังหนึ่งใช่ไหม
อืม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 ใช่ใช่
ตอนนั้นคือยังไงพี่จัด
อันนั้นภาคภูมิใจเพราะว่ามันเป็นเงินที่แบบหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราตอนช่วงนั้นเนี่ยประมาณสักปี4950เนี่ยต้องบอกว่าวงการอีเวนต์น่ะมันบูมมากวงการบันเทิงรู้สึกว่ามันจะดีกว่าตอนนี้อ่ะเราก็มีรายการทีวีเยอะแยะมีอีเวนต์แล้วก็เก็บตังค์แล้วก็ซื้อบ้านหลังหนึ่งซื้อบ้านหลังหนึ่งก็ไปเอาแม่ไปเอาพี่สาวออกมาอยู่ด้วยเป็นความภาคภูมิใจ
อ่าฮะ
เอออันนี้แบบเล่าย่อๆนะเป็นความภาคภูมิใจสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยไม่เคยมีบ้านมาตลอดชีวิตพอมีบ้านปุ๊บเราก็ไปเอาพี่เรามาเราไปเอาแม่เราออกมาแล้วก็มาอยู่ด้วยกันแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นบ้านที่เราอาศัยอยู่จนถึงทุกวันนี้3 ปีประมาณ3 ปีแล้วที่อยู่บ้านหลังนี้มา
โหฟังแล้วสะเทือนอะ
สะเทือนสะเทือน
คือก็แบบว่าอึ้งไปเลยทีเดียวว่าแบบ คือจากวันที่ตอนเด็ก
อืม
พูดง่ายๆครอบครัวไม่อบอุ่น
อืม
ใช้ชีวิตด้วยตัวเองตลอดจนวันหนึงซื้อบ้านแล้วสามารถพาแม่กับพี่สาวมาอยู่ได้
อืม อืม ครับ
มาถึงตรงนี้ละ
ครับ
คืออย่างผมอะผมเองก็มีความฝันผมก็ผ่านจุดที่ผมฝันมาแล้ว
ครับ ครับ
กับอาชีพนี้พี่จัด ถึงฝันหรือยังหรือว่ามีฝันต่อไปอีก
เฮ้ยมีฝันต่อไปอีกดิมีฝัน
จริงว่า
มีฝันต่อไปอีกอะถ้าสมมติมี
บอกได้ไหมบอกได้ไหม
ได้อยากทำละครเวทีอันนี้จริงๆเนี่ยรู้สึกว่าในวงการบันเทิงมีสิ่งเดียวที่ยังไม่ได้ทำไม่เคยทำแล้วรู้สึกว่าแบบ รู้สึกว่าเราชอบอะ
อย่างเดียว
อย่างเดียวเลย
โอเคครับเมื่อไหร่พี่จัดจะได้ทำละครเวทีก็เราจะไม่เห็นพี่จัดในรายการนี้ จริงวะ จริง
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> จะยังไงแต่ละครเวทีก็จริงๆก็ต้องการทุนนะ
คำว่าวันนี้ก็ถึงตรงนี้แล้วก็ คืออย่างน้อยผมรู้สึกว่าการที่มาถึงตรงเนี้ยมาขอพรแล้วคิดว่ากลับไปโหจะได้พรแบบว่า
อืม
ทำ100 บาทได้100 ล้านหรืออะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
อย่าไปหวังมันเถอะ
ครับ
อย่างนี้ผมรู้สึกก็คือมาที่เนี้ยสิ่งที่จะได้กลับไปก็คือสุขภาพ
อืม
แน่นอนถ้ามาขอพรเรื่องสุขภาพเดิน 3 กิโลกลับไปคุณสุขภาพดีแน่นอน
ครับ ครับ
เพราะอากาศที่นี่ก็ดีเพราะเราอยู่ในป่ากลางป่า
อากาศดีมาก
ดีมาก ได้เพื่อนผมเชื่อเลยว่าทุกคนที่มาที่เนี่ยเดินด้วยกันไม่ทิ้งกันแน่
อืมอืม
เห็นใจกันเลยล่ะ
อืม
ผมว่านี่คือพรที่ดีที่สุดแล้วเรื่องสุขภาพกับเรื่องมิตรภาพ
ครับผมโอ้จบคมมาก
ถูกไหมพี่จัด นะ
แคสซี่อ่ะ
ปิ่นไป เอาเป็นว่าท้ายรายการแล้วผมก็หมดหน้าที่สัมภาษณ์แล้วก็หน้าที่เขานี่ปิดรายการว่า
ครับ โอเคปิดรายการแล้วกันปิดรายการแบบคอนเซ็ปต์ตามปกติแล้วครับ
ถูก ก็ปกติครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแจ็คกีมากการจนะไพลินนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญประจำเทปนี้ขอบคุณตัวเอง
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ติดตามเทปต่อไปเป็น In Trend นะครับเราจะพาคุณไป in trend กันที่ไหนแขกรับเชิญจะเป็นใครและเทรนด์ที่เราจะนำเสนอนั้นจะเป็นอะไรเจอกันสัปดาห์หน้าเหมือนเดิมครับไปแล้วครับ
จ้ะ ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ